ไหนไหน
ไหนไหน
คิด
เนี่ยตัดให้แล้วตัดให้แล้ว
ทางไหนวะ
คิดมี
ไปทางไหนก่อนเนี่ย
ตัดแล้ว
สองทาง
ไอ้เหี้ย
มีสองทางมีสองทางจะไปทางไหนก่อน
เราไปทางไหนกันก่อนดี
มาทางกูก่อนมาทางกูก่อนมาทางกูก่อน
อ่ะทางอูก่อนนะทางอูก่อน
ได้ได้ได้
ไปอู่น้ำซวยแน่เลยกูว่าเจออ้วน
โอ้ยอูพวกคุณว่าไอ้เหี้ยเอ้ย เอ้ยนี่ถ้ำเดิมนี่
ใช่เหรอ
ใช่เหรอ
ถ้ำหลวง
ใช่เปล่า
ถ้ำที่มึงเคยมา
snack เต็มเลยเก็บ
ใช่ป่าวะ
ได้นะ
snack เก็บ snack เก็บ snack
ใช่ป่าวะถ้ำเดิมป่าวะ
ทางไหนคิด
ถ้ำที่มึงเคยมาได้นะ
มันก็ ถ้ามันคล้ายๆกันหรือเปล่าคิด
เอ้ยเอ้ยไม่แน่เอ้ยขายเอ้ยไม่แน่กูจำไม่ได้ช่างมันเถอะลืมละ
มันน่าคล้ายกันเปล่า
มีทางขึ้นด้วย
ว่าแน่ขึ้นไปข้างบนมั้ง
เราขึ้นเอ้ยเราไปอีกทางก่อนดีกว่า
ข้าง
นี่
เออไปอีก
บนเป็นอะไร
มันน่าจุด
ทางก่อนดีกว่า
น้ำเหรอ
เชื่อมวะกูว่าน่า
ข้างบนเป็นอะไร
แน่ทาง
จุดเชื่อม
น้ำ
ขึ้นเหรอ
ไม่
เฮ้ย
ฮะ
ให้ดูไปดูคนเดียวพอ
ไปดูอีกทางก่อนปะล่ะ
ไปดูอีกทางก่อนดีกว่าภู
เออกูขึ้นไปดู
ไอ้เหี้ยทานหมดแล้ววะ
มึงจะเอาไงกันแน่เนี่ย
ไปดูอีกทางก่อนดีกว่า
ดูทางก่อน
ไหนวะ
โอเค
แบบ ทางนี้ทางนี้ทางนี้
เดี๋ยวปูนำเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
ไป
เออนำ
อุ้ยอุ้ยเต็ม
ไป
ไปเลย
โอ้ยเพื่อนมึงเต็มเลยเอ้ย
เลยเต็มเลยเต็มเลยเต็มเลย
ไปเลยไปเลยไปเลย
เดี๋ยว แฟร์ล่อมันเปล่า
เอออย่าไปกลัวอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวเฮ้ยมีบอสมีบอสระวังมีบอสเฮ้ย
รอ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  อย่าไปกลัว
กูไม่กลัว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดูขา
กูไม่กลัว
เฮียเฮียเฮีย
กูไม่กลัวกูไม่กลัว
ตรงฟันแม่งฟันแม่งฟันแม่ง
กูไม่กลัวกูไม่กลัว
เฮ้ยเดี๋ยวกูจัดการบอสเนี่ยพวกมึง
ไม่รู้
เฮียเฮียเฮีย
หลบไปพวกมึงหลบเลย
กูไม่กลัว
มีนมด้วยอุ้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 ย
ลบก่อนเลยเอ้ยหลบดิไอ้ไบไอ้ภูหลบไอ้ไบภูหลบ
อุ้ยแรงมากอุ้ยแรงมาก
อ่า
โอ้ยภูโดนเผาตายชัวร์
มีคนติดไฟทุกครั้งที่คิดมา
ไม่ตาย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 
ไอ้ผู้ไอ้ผู้
โอ๊ยโอ๊ย
เรียบร้อยศพเด้ง
กูไม่กลัวกูไม่กลัวกูไม่กลัว
มันตายหมดแล้วใช่ไหม
เอ้ยมีเพิ่มมีเพิ่มมีเพิ่ม
แล่เนื้อมันมา
ใครปาดหน้ากูวะเนี่ย
ไอ้คิดกูบอกแล้ว
เฮ้ยได้
ไอ้เหี้ย
คิดมากเลยคิด
ไงใช่อูนี่ไงใช่ที่นี่ที่เนียวเว้ย
กูไม่กลัวอะไร
อุ้ยอุ้ยเชี่ยเอ้ยใครฟันกูว่าอีเวน
มันคืออะไรอ่ะ
อันนี้อะไรอะ
ว่าไม่ใช่คาตานาแล้วเฮียใช้นี่ว่ะแม่งบล็อก100% เลยเฮียโคตรดี
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ปีนเขาป่ะ
อันนี้คืออะไรคิด
อ๋อโปรเจคเตอร์เนี่ย
เฮ้ย
เก็บได้ไหม
เฮ้ย save ตรงนี้ไม่ได้ save ตรงนี้ไหม
เฮ้ยเก็บมาถือได้ไหมเฮีย
ไม่ได้อ่ะ
น่าแม่งสว่างชิบหาย
โอเคต้องใช้ที่ดำน้ำอีเชยเอ้ยไปไม่ได้เหรอ
คุณรู้สปอตไลท์เฮีย
ไปไม่ได้ไปไม่ได้ไอ้ที่ดำน้ำมีแถวนี้เปล่าวะ
มีอะไรให้เก็บป่าวะแถวเนี้ย
มีกล่องให้ตี
นี่ไง กล่อง flare มีแต่ flare
เฮ้ยไม่มีลูกธนู
ลูกธนู
ลูกธนูโอ้ได้ลูกธนูละ
มีที่ save แล้วตรงนั้นใครจะ save ของ
ต้องมีเลยสิว่าแถวเนี้ย
อุ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มืดมืดมากมืดมาก
นี่ไม่มีอะไรเลยเหรอวะ
ไปไม่งั้นตรงนี้ใครโดนเขื่อนไว้เต็มเลยวะ
เกิดมึงเอา
อุ้ย เออเพื่อนรักกูเลย
คิดเอางี้ไหมไปอีกทางหนึ่งทางที่ต้องขึ้นไปอะ
เออ
เออไปทางนี้
ไม่ว่าทางนั้นทางขึ้นไม่ผู
ทางขึ้นเหรอ
เออ
ไม่ก็ขึ้นไปหาไอ้ถ้ำไงเพราะเราตอนนี้ยังไม่มีที่
หรือเปล่า
เฮ้ย
ดำน้ำ
ลงน้ำทำเฮียเลยเดี๋ยว
ข้างล่างมันมืดมากอะ
เออไม่ขึ้นไปอีกทางทางนั้นก่อนก็ได้
ไม่ไว้ใจมากเฮียเดี๋ยวแม่งมีคนป่าเป็นนางเงือกไอ้สัส
ตื้อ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 
เหมือนกูถือ lightsaber เลยวะ
ทำไมวะ
อยู่ไหนวะ เฮ้ยฮัลโหลกูมานำเฉยเลยช่วย
เอา
นำดิ
มึงกลัวแค่นี้ไอ้เคส
อันนึงดิ
คุยเกินก็ไม่กลัวเท่าไหร่นะ
ไปเดี๋ยวกูนำเองทางไหนวะกูลืมเฮ้ยตรงนี้มีทางไป เนี่ยตรงนี้มีไม้กั้นเนี่ย
เฮ้ยตรงนี้มีทางไป
เอ้ยทางเพชรมีทางไปเนี่ย
ไหนวะเพชร
เฮ้ยตรงนี้ทางเดิน
นะ
ไม่คือของกูมันยังไม่ขึ้นอ่ะ มันเป็นอะไรไม่รู้ตอนนี้กูโคตรมืดเลย
ล็อกความสำเร็จที่อะไรวะ แปซิฟิกอะไรวะ
นี่ทางเดิมนี่ใช่ปะ
เอออ๋อทางขึ้นแล้วทางขึ้นแล้ว
ไม่อันนี้ทางกลับนี่หว่าไม่ใช่เหรอเอ้ยอันนี้ทางเดิมที่เราเดิน
ทางกลับ
ไปเป็นไงถ้าเราขึ้นไปตอนนี้ตอนกลางคืนเหรอไม่เห็นแสงอะไรเลย
ไม่แน่วะ
เออใครนำแทนกูไหม
เห็นแสง
มึงนำไปเลย
ไม่อันนี้เราผิดทางเราทางไม่ใช่ทางนั้นนี่ใช่ปะหรือว่าทางเดียวกันหรือว่า
โอ้กลัวเฉย
ไม่กูว่ามันน่าขึ้นคนละทางมาแต่ขึ้นเหมือนกันอะแต่อาจจะออกอีกทาง
เออขึ้นคนละทาง
ออกไปแม่งไปเจอหมู่บ้าน แป๊บนึงนะทางนี้มีให้ไปไหนเปล่าวะ
เฮ้ย เฮ้ยไม่ใช่ทางใช่เหรอ
ไม่ใช่ทางเดิมแล้วเพราะตอนนั้นเรา
อะไรวะ
เออ
เออเอ้ยอย่าเพิ่งรีบ
แต่กูเล่นมาเอ้ยหรือไปโซนน้ำแข็งกัน
เอาไง เออไปซ้อนน้องแพงก่อนป่ะ
ไปดิ
เราพักก่อนไหม
ไปครับเดินทางต่อเลย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมัน
กิน
เออ
มีเทป
ข้าวก่อนไหมกินข้าวก่อนไหม
เผาอาหารแดกกันก่อนไหม
กินข้าวก่อนไหม
เฮ้ยเฮ้ยมีสกอตเทปตรงนี้กล่องนี้ก็มีสกอตเทป
เออไปกินข้าวก่อนป่ะ
เนี่ยใครได้สกอตเทปเนี่ยอยู่เนี่ย
แต่ว่า
ไหนวะ
กินข้าวก่อนกินข้าวก่อน
คืออะไรพวกมึง
มันมีปะวะ
กินข้าวในชีวิตจริงหรือในเกม
ในเกม
ในเกมในเกมในเกม
ในเกม
อ๋อนึกว่าชีวิตจริง
มียาด้วย เอ้ยของในกล่องนี่มันเหมือนกันปะ
กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษ
มันเหมือนกันปะแบบคือกูเจอเทปพวก
เราควรนอนว่ะ
เฮ้ยกูเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเฮ้ยอะไรอะตกยัง
ไอ้สัตว์เฮ้ยตัวเดียวกูอีกเหี้ยเดี๋ยวยังเหี้ยกูแดกละ
เอาใครคลอดใครคลอดอ่ะ
มันใครมันโง่ไปเดินโดนนั่นอ่ะ
อย่าบอกนะว่าอ๋อโอ้โห
ไม่ใช่ไหม
เคน
กูนึกว่าเคน
เคนบอกเคนเรียนรู้ฮะเคนเรียนรู้แล้ว
เคนนี่โกไรเดอร์ประจำตี้อ่ะ
ไอ้เคนแม่งแดกเสร็จแม่งวิ่งเป็นนู่นแล้ว
ไม่รู้จะมาเล่นตะกรองเต่า
อ๋อมึงวิ่งไปเล่นกันลองเดาเนาะ
ใช่
เออดีดีดี
อุ้ย หมูโดดสูงขนาดยิงเลือดลดอีกก่อนนะ
แล้วโซนหิมะเราไปเราไม่ต้องขับท้อนกันหรอวะ
จริงๆเราควรจะมีเสื้อกันหนาวกัน
ไม่ ใช่งั้นเราก็อย่าเพิ่งไปไหม
ไปเลย
ไม่แต่กูอยากรู้ไอ้โซนนั้นมันมีอะไรบ้างเผื่อมี
ไปเลยอย่าไปกลัวไอ้เหี้ย
เอออย่าไปกลัว
สิ่งแปลกใหม่
เออกูเพิ่งเริ่มเล่นใหม่บอกกู
ทอดป่ะ
อันนี้คือท็อต
เพิง
เออใช่ใช่อันเนี้ย
ดาบไฟดาบคบเพลิงอ่ะดาบไฟเหี้ย
ก็ไม่เกี่ยวกับเสาไฟเลยไอ้เหี้ย
เพิงไฟ เพิง
เอ้
ไอ้บ่น
ไฟตี
ย
เหี้ยอะไร
เหี้ยอะไรวะ
ขอร้องไอ้สัตว์กูเลือดยิ่งน้อยอยู่
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
เอ้ยไอ้เหี้ย
กระดองเต่าไหมกระดองเต่า
ไอ้เลยเดี๋ยวตื่นมาต้องแดกอีกรอบอ่ะ
เคน
เออ
งั้นทำแคมป์ไฟเผื่อเลยแล้วกัน
ลองฟันมาดิเคนลองฟันมาดิเคนลองฟันมาดิ
ทำแคมป์ไฟเผื่อเลยแล้วกัน
เออทำแคมป์ไฟไว้ก็ได้
ไม่เป็นไรเลยเว้ยปลอดภัยมากอะ
เออ
แข็งแกร่งอะ
นอนได้แล้วนอนได้แล้วนอนได้แล้ว
นอนน้อยแล้วนอนได้แล้ว
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
แป๊บนะครับ
ไม่แป๊บไม่แป๊บ
เฮ้ยรีบนอนดิเฮ้ย
เออรีบนอนดิ
เออไก่ประเช้าไอ้เหี้ย
ใครมันรีบวะ
7 คน
เออใครมั่งรีบวะ
อ๋อพวก
ใครมันรีบวะเนาะ
เออว่าอ่านกันเต็นท์เดียวนะมีตั้งหลายเต็นท์นี่
อ๋อพวกมึงเจ็บจะสุดเลย
เออ
เออ
อบอุ่นไง
เราต้องการความอบอุ่น
โอ้โหเหี้ยตื่นมาหิวจัดเลย
นี่เห็นไหมวันนี้กูผอมลงแล้วกูไม่เบียดพวกมึง
ไม่เป็นไรเว้ยกูเอา
เพชรรีวกูอีกเชย
เออไปตัก
ไม่ใช่ไม่เต่า
น้ำแดกได้ไหมวะตรงนั้น
อาหารไม่ได้มั้ง
กูไม่มีไอเทมไอตักน้ำแดกอ่ะไอ้เหี้ย
ครับสิ
มึงกูคราฟสโนชูนะ
กูไม่มีหนังกวางอ่ะมันต้องใช้หนังกวางใช่ไหม
ว่าตรงนี้ได้นะเทนตรงกูอะฝั่งนี้
มึง
ตักได้ป่ะครู
ได้นะ เดี๋ยวกูลองดู ไม่ได้
ต้องบ่อน้ำเหรอ
ใครทำไอ้ก้มใครก้มเก็บแล้ววะ
ต้องบ่อน้ำจริง
เก็บเหรียญป่ะ
อ่ะ
คนก้มเก็บอะไรสักอย่าง
มาดูกูดิ
เป็นไรอะ
มึงมาดูกูดิ
ไหนวะ
ไอ้เหี้ยเต่ามันหดคอ
ตัดต้นไม้ทำไมวะ
เฮียอะไรเนี่ยอ๋อ
หลบไอ้เหี้ย
กระดองเต่าไอ้ยเต่านี้ไม่เคยเห็นเลยว่ะ
เอ้ยนี่เต่า เฮ้ย
ๆเอาอะไรอะ
เต่า
นี่เต่าอะไรอ่ะ
มันเต่ามันหดมันเอาคอหลบอ่ะหลบไปในกระดองอ่ะไม่ให้เราทุบอ่ะ
โอ้ยเพชรไอ้เหี้ยโอ้เรียบร้อยมันหดแล้ว
รู้แล้ว รอมันโผล่หัว
เอา
นะ
รอมันโผล่หัว
หรอ
ทุบไม่ได้นะทุบไม่ได้นะมันถดหัวแล้วนะ
ตายปะวะ
เนี่ยตายแล้วเนี่ย
โอ้ย
โอ้โหยิงหัวแม่งเนี่ย
เนื้อกระจาย
โอ้ยเฮียเละเลยสัตว์ไม่เหลือเลยเลยอะ
โอ้ย
ได้อะไรไหมเนี่ยไม่
เละเลย
ทุกคนป่าอาหาร
ได้อะไรเลย
ไม่ได้ไม่ได้เหี้ยอะไรเลยวะ
มาแล้วอาหารมาแล้ว
โอเคถ้าระเบิดไม่ได้
อาหารมาแล้ว
แล้วคนป่า
เฮ้ย
เฮ้ยฝนตกไอ้เชย
ไอ้เพชรเต็มเลยไอ้เพชรเต็มเลย
มาดิ
เฮียมาก
มาดิ
แล้วคนป่ามันวิ่งหนีอ่ะ
ก็มันเป็นอาหารเราอะ
โหเต็มเลย ข้างหน้า 3-4ตัว
คิดไป
เนี่ยมัน
ไป
เอ้าเฮ้ยฮะ
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้า
เฮ้ย เนี่ยได้แล้ว
อะไร
อ้าวกระดองแม่งก็เหมือนเดิมเลยนี่หว่า
คือกระดองก็เหมือนเดิมไอ้เหี้ยแม่งจะ
เอ้ยเสียงใกล้ๆคิดหลังมึง
โอ้หนึ่งสองสาม
มันเป็นเต่าบกใช่ไหม
ผู้หญิงก็ไม่เว้น
อ๋อข้างบนเป็นบ้านมันในคิดเพิ่งเห็น
มาดิ
ใคร
เออว่ะ
ใครแขนขาไม่ครบมึงเก็บให้ครบเลยนะไอ้เหี้ย
มึงเป็นองคุลีมานหรือไง
อาหารอะ
ได้เวลาแล้ว
เฮีย
ไอ้ยกูขอแขนขาหน่อยเพื่อน
หยิบเลยหยิบเลยเพราะกระเป๋ากูเต็มกูมาแล่ให้
ไม่เห็นมีเลย
เป็นเกมที่แบบความพูดเฮี้ยมากจริงๆนะเวลาเล่นกับเพื่อน
ใช่ไหม
มึงแร่ตรงนี้ดิ
กูไม่กล้า
ไม่เอาจริงปะถ้ากู
กูไม่กล้าพูดดังนะ
ไปอยู่คอนโดกูไม่กล้าเล่นเกมนี้ในห้องคนเดียวอะ
ทำไมวะ
แล้วคนข้างๆห้องไม่ได้ยินอะ
เฮ้ยมึงแร่เนื้อตรงนี้
แบบเออแล่เนื้อ
มึงเล่นเกมเฮีย
เกิดการตัดขา
ไอ้เหี้ยก
อะไรวะเนี่ย
นี่คน
ูตัดขามันออกแล้วมึงมาแดกดิอะไรเงี้ย
เนี่ยกูเผาขาอยู่มึงเอาหัวปะกูยิงคุณหัว
คนข้างห้องแจ้งตำรวจอะ
ฮาเลยฮา
ว่าคนข้างห้องกูหน้าแบบมีหลอดเยอะ
มึงโดนฟ้องอาจารย์
ยังไงใกล้โซนหิมะแล้ว
ไอ้คิดมึงรีบจังวะ
เฮ้ยกูสร้าง
มึง จะไม่ทรมานกับ น้ำฝน
ไอ้อู๋กูแนะนำให้มึงเก็บผ้าไปเยอะเว้ยเพราะว่าตอนเขาคราฟของ
แคมป์ไฟก่อนนะ
ทำไมครับ
กันมึงจะได้มีคราฟ
มันเอาไว้ใช้มันใช้เยอะมาก
โอเคครับ
มันหนาวไอ้ตา
กูดีคิด
เอาได้
กูไม่เห็นหนาวเลยกูไม่เห็นหนาวเลย
อ่ะเดี๋ยวมึงก็รู้
ทำไมตัวกูเย็นสั่นวะ
งั้นเดี๋ยวกูตักน้ำไปด้วยลงมา
เออนั่นไง
กูไม่มีที่ตักน้ำเดี๋ยวมันใช้อะไรครับนะกูลืม
เออ ถอย
มึงปลากลัวเป็นปะไอ้อู๋
กลับบ้านดีไหม
คือแถวนี้แม่งหมอหน้าสร้างบ้านอยู่อ่ะ
โห หนาวชิบหาย
สร้างบ้านข้างโซนหิมะ
ไปกับ
สร้างบ้านที่เหี้ยหนาวตายพอดี
โอ้ยกูไปแล้วหน้าจอ กูหนาวแล้ว
แต่น้ำแม่งดูน่าสะอาดมากเลยนะตรงนั้น
ใช่ไหม
ใช่ใช่
โอ้
น้ำไม่
ไม่มีคนป่าด้วย
ยกูหนาวแล้วกูหนาวแล้วกูหนาวแล้วเออใช่เหมือนไม่มีคนป่าแล้วมั้ง
สดชื่นสดชื่น
มันอยู่ไม่ได้เลยแบบมันก็เลยแบบ
ใช่
เฮ้ยน้ำตรงนี้
แปลก
ลงไปอ่ะ
เสียงแปลก
เนี่ยกูสไลด์มาไกลเลยเนี่ย
ไหนไหนทำดิ
ไปทางไหนกันเนี่ย
เฮียกูสไลด์มาเจอหัวหน้าเผ่าไอ้สัส
เอา
อ๋อเออว่าได้แล้ว อุ้ยเหี้ยตกเขา
เฮ้ยแล้วนี่กูหลงไปไหนคนเดียววะเนี่ย
เอา
นี่กูอยู่ไหน กูเจอคนป่าวิ่งเป็นฝูงเลย
เขากลับบ้านกันโอ้โหมึงเห็นบ้านเขียวๆวะมึงต้องวิ่งกลับทางนั้นอะ
ตัว ไม่เป็นไรกูใส่โทโร่กูไม่เคยกลัว
โอ้
มีแต่มันที่กลัวกู
ไอ้เฮียเพชรจระเข้เพชร
ไหน
ซ้ายซ้ายซ้าย
มึงลองให้มันกัดดิลองให้มันกัดดิ
ซ้ายสองตัวไอ้เพชรสองตัว
ๆอุ้ยเห็นละ
เอางั้นยัง
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเราฆ่าจระเข้ไหม
ต้องใช้ธนูยิงปะ
เออฆ่าป่ะฆ่าป่ะ
ใช่ อุ้ยตรงนี้ตรงนี้ใกล้ๆมาก
เฮ้ยมาหากูแล้ว ตาย
กูวิ่งกลับไปหาพวกมึงก็ได้
หายแล้วกูตายไปเนี่ยไอ้เฮ้ย
ตายแล้ว
เรียบร้อยได้ฆ่าเช่แล้ว
ตายยังวะตายยังตายแล้ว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 
ไหนวะจระเข้เฮ้ยกูอยากเห็นว่ะ
หนังคอกคอได
เหลือแต่ซากไว้มันไม่เหลือเฮียแล้วล่ะ
มีเนื้อจระเข้ด้วยไหม
พวกชั่วฆ่าจระเข้
ไม่กูอยากเห็นตัวอยากเห็นรูปร่างโอ้โหเหี้ยแค่กูเห็นหัวก็
ไหนขอแล่หนังคอกคอไดหน่อย
เฮ้ยอยากเจออีกว่ะลงน้ำแม่ง
เฮ้ยเฮ้ย
ผมจะถือหัวไปให้
ไอ้เหี้ยไอ้เพชรเกือบตายอ่ะเมื่อกี้แม่งยืนอยู่ข้างๆจระเข้เลยอ่ะแม่งไม่เห็นด้วย
ไม่เห็นอ่ะ
งับทีเดียวนอนเลยนะเว้ย
กูเป็นไก่ทองอ่ะ
ก็ใช่ปกติ
นอนเลยเหรอ
ก็ถ้าไม่มี
บาย
จระเข้
เกาะนะ
บายเน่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 
มัน
เอ๊ะ
แรงงับมัน
หัว
ตอนแรกกูยืนมองว่าตัวเหี้ยอะไรวะตอนแรกกูเรียกตัวเหี้ยแบบตัวเหี้ยใหญ่ขึ้นอ่ะ
ตรงนี้ตรงนี้
เออ
จะสร้างแผลเฮ้อะ
ตอนนี้ไม่มีอะไรเลยเหรอวะ
เฮ้ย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 
อุ้ย อะไรอะไรเป็นไรเฮ้ยเฮ้ย
กูเกือบ
เฮ้ย
โอเค
จระเข้จระเข้จระเข้
เงียวเจอเนี่ย
อุ้ยเหี้ยใจ
อ้าวแล้วกูสับท้ายทอยมันไม่ตายเหรอ
ไม่ใช่ไททัน
เอาได้อู่วิ่งไปดูแล้วไอ้เหี้ย
ใครมันฟันกู
โอ้
โอ้โห
ไอ้คนน่ากลัว
โคตรเถื่อน โคตรเถื่อน
อ้าวเหี้ยมันเต็มตัวเหรอ
เฮ้ยตรงนี้มีอีกตรงนี้มี หิวข้าวอ่ะ
เฉยครับเฉยครับ
แล้ว
โอ้โห
ระหว่างทางพวกกูเจอเพื่อนด้วยอะประเด็นนะ
มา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  อุ้ย
อุ้ยเหี้ย
ทาง
ของกิน
ตัดมามึงมามึงมาไอ้เหี้ยมึงมา
ของ บุฟเฟ่
นี่ตัดขาตัดแขนตัดขา
มะกรูดเขานำวะ
เอ้ยอยากรู้ว่ามีอะไรไง
ไอ้พวกทางนี้ไปไม่ได้แล้ว
โห
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตรงนี้ไม่
โห
ไปละ
ได้ตรงนี้มีน้ำ
ไอ้ขากูเต็มเลยอะ
เออ
ต้องไปอีกทางว่ะเพื่อน
ไม่พอ
คิดเราทำ
เฮ้ยมันกลับมาบ้านนี่หว่าไอ้เชี่ย
อาหารก่อนไหม
เอ้ยกูเจอคนหิวโหยอยู่ด้านล่าง
ทำก็ได้
นี่มันกลับมาบ้านนี่หว่า
ใครมี stick บ้างใครมี stick บ้าง
กูมี
แป๊บนึงนะ
แล้วกูมันอยู่ไหน
หายละ
ถ้ำนี้เราเข้าไม่ได้
แย่ละ
เฮ้ยทางกูมีทางไป
ไม่มันทางน้ำใต้น้ำมันทางใต้น้
วางแล้ววางแล้ววางแล้ว
อ๋อ
โอเค
ตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้ต้องมีที่เจาะกำแพง ไปไม่ได้ทั้งสองทางเพื่อน
ไม่ก็ระเบิดเอาดิ
เกียร์โคตรโหดอะเราโหดจัง
ระเบิดดิ
ำแต่ว่า
ไม่ตรงนั้นมันนี่
ไอ้มึงลงไอ้ที่ซอกวะไอ้ที่มันซอกวะ
ใช่เป็นซอก
ใช่ใช่ใช่ แต่ไม่ต้องเข้ามาก็ได้ไม่มีอะไรเลยเราไปไม่ได้มันต้องใช้ของ
ไอ้เหี้ย
ถ้ำลอยเพชรไหมล่ะ
รออยู่ข้างนอกก็
เข้าถ้ำแต่ละทีแม่งกระตุก
ไปถ้ำไอ้เพชรไหมล่ะ
เออไปทำไอเพชร
เอาเฮียแล้วเราเพิ่งมาเพชร
อ่ะแล้วกูเข้ามาแล้วอะ
ไม่มีเชี่ยอะไรเลย
อ้าว
ไม่ออก
ข้างในมีเนื้อข้างในมีเนื้อย่างให้กิน
ไม่มีของอะไรด้วย
ตรงนี้มีที่อ๋อปีนเขาแล้วโดดไม่ได้ใช่ปะ
ไม่ได้ไม่ได้เราไม่มี
มีเนื้อย่างใช่ไหมอย่างน้อยกูมาไม่เฮียกูมาถึงถ้ำ
ใช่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 
เฮ้ยมีนาฬิกามีนาฬิกาให้เก็บ
มาแดกเนื้อย่างอะไรวะ
ใช่
แล้วก็มีเนื้อเรื่องนิดหน่อย
แดกเนื้อในถ้ำได้บรรยากาศ
มีของให้เก็บอะไรวะ
เอ้ยอูออกไปดิ
เฮ้ยมีนาฬิกานี่ไงของต้องการกู
อู เออนั่นแหละ เก็บละ
นาฬิกายืมเพื่อนเฮ้ยแล้วเพชรไปไหนอะ
อีกอันหนึงอยู่ไหนนะทรงเหลืองนะ
เดี๋ยวตามไปได้ว่าขอเก็บนาฬิกาให้คุ้มๆหน่อยดิ
ไม่มีธงเหลืองสองอันนะดิ
ต้องไปอันไหนวะ
เหลืองขวาเหลืองซ้าย
รับ
ไม่สาดหรอกกูเยี่ยวไปแล้ว
เผื่อมีตัวเหี้ยมารับไอเทน
กูเยี่ยวไปแล้วไม่สาดหรอกโทษที
ไม่ต้องห่วงเพื่อนๆกูคราฟระเบิดไปคุ้มจัดเลยกูมีระเบิด3
ดีมาก
อันอะ
ธงสีอะไรไอเพชรสีส้มหรือสี
ตรงสีเหลืองนะสีเหลืองตรงเนี้ยข้างในเนี้ย
เหลืองขวาเหลืองขวาทางเก่าอะ
อ๋อ
โอ้ลงไปแล้วอะ
ถ้าเกิดอุบิเหตุอะไรชิบหายพวกมึงตายหมดเดี๋ยวกูปาระเบิดแล้วกูรีบวิ่งออกเลย
ไอ้หูกูช่วยกูเดี๋ยวกูหย่อนระเบิดลงไปให้เอาวะ
ปาระเบิดใส่เพื่อน
โอ้เดี๋ยวกูหย่อน
มาทางนี้มาทางนี้ทางนี้ทางนี้ทาง
<laughs> อย่างเชี่ยเลย
โอ้เดี๋ยวกูหย่อนระเบิดลงไป
ไอ้เหี้ย
แล้วถ้าลงแล้วเราปรับเป็นสีส้มนะไอ้สีแดง
เพชรมันเคยวูบปะ
ฮะ
ภูเดี๋ยวกูหย่อนระเบิดตามลงไปฮะ
ไอ้คิดไม่เพชรเนี่ยคิดไม่เพชร
ดีมากดีมาก
เฮ้ยกูตกเขากูตกเขา
เรียบร้อย
อันนี้ถ้ำเดิมมั้ยเนี่ย
ไม่
มึง มึง
ฮะ
ครับ
กูขึ้นไม่ได้กูสไลด์ลงมา
เอา
ไม่เป็นไรไม่มี ใครมีเวลาสนใจมึงหรอกตอนนั้น
ตอนนี้ทำอะไรได้วะ
เชี่ยถ้ำไม่ถ้ำลึกยังวะ
ไอ้อูมันต้องใช้ที่ปีนเขาไอ้เชี่ย
ไม่มันมึงซอกๆมาได้
ก็เชี่ยแล้ว
มึงบ้าแล้ว
มึงก็
เฮ้ย
ชิบหายแล้ว
ตกไปอย่างนั้นไง
มึงเห็นที่พื้นป่ะมึงเห็นที่พื้นป่ะ
หัวใจอ่ะ
หัวใจไอ้สัส
เออ มันต้องใช้ที่ปีนเขาเหรอ
โอ้หัวใจโอ้
ไอ้อู๋แล้วพี่ขึ้นไงเนี่ย
ไม่มันสไลด์ลงมาได้
สไลด์ได้ก็เชี่ย
ไม่แล้วมึงจะขึ้น
แล้วขึ้นนะขึ้น
แล้ว
ยังไงมึงจะขึ้นยัง
นะขึ้นนะมือขึ้นไง
เอาก็เผื่อถ้ำนี้มีที่
ไง
ที่อะไรมึง
ปะใครลงไปวะ
ใครลงอ่ะ
กูไม่เสี่ยงอ่ะกูไม่
ไอ้แต่ละ
กูไม่เสี่ยง
เสี่ยง
คนอะ
นะกูคืนนะเจอกันน้อง
เดี๋ยวดูก่อนมีอีกทางไหม
ต้องให้เพชรสำรวจอะต้องให้เพชรเอ้ยต้องให้อู๋สำรวจแล้ว
อ๋อ
ไอโอไม่เป็นไรโอมึงใช้ชีวิตเป็นเด็กถ้ำไปแล้วกันนะในนั้น
ๆเออให้อูตำรวจ เออ
ไม่แล้วคือมึงจะทิ้งกูไว้คนเดียวเหรอ
ก็
ก็อาจ
เฮ้ย
มึงลงไปอ่ะ
จะใช่
เฮ้ยใครทุบอะไรเนี่ย
ลงมาเพื่อน ลงมาเป็นเพื่อนกูคนหนึ่งได้ปะโอ้โห
กูช่วย
กูทุบหินลงไปให้อยู่
ลงมาเป็นเพื่อนกูคนหนึ่งได้เปล่า
เอาไว้
ลงมาไปยังไงวะไอ้
ไม่โทษ
มึงผิดลงไปให้
เหี้ย แล้วกูจะขึ้นยังไง
เคนมีของวะเคนมีของวะ
โอ้ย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 
ไม่ลงมาเป็นเพื่อนกูคนหนึ่งได้เปล่า
จะลงยังไงแล้ว
ใครมีของวะใครไม่มีอ่ะ
แค่นี้ได้เปล่าไอเพชร
ทุกคนมีของหมด
อ่ะ
อะลงมาเลยเพชร
ไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไร
ทุกคน
เคนมีปะ
โอ
มีของหมดไอ้เหี้ยใครไปลงได้
อ่ะ
ทุกคนมีของเว้ย
วะ
ก็มึง save เลยอ่ะงั้นกูสำรวจคนเดียวให้กู stream ใช่ไหม
เออก็ดี
เออเออดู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 ด้วยว่ามีอะไรดีอะ
เดี๋ยว เดี๋ยวกลับบ้านก่อนนะเจอกัน
พวกนั้นเคน มีดาบยังอ่ะ
โอเค
อย่าง
ไปเคนโดดไป
เขียนลงไปด้วย
เออเคนลงมาเคน
เอ้ยอย่า
เขียนลงไปช่วย
เอ้ยเป็นลงไปเหรอ
เลย
เออเคนยังไม่มีดาบ
แต่เคนวิ่งขึ้นไปแล้ว
เอาแล้วเคนปีนขึ้น
เคนวิ่งขึ้นไปแล้ว
ดูว่าใครจะลงของมึงไว้เชี่ยเอ้ย
เคนปีน เออไอ้เชี่ยมึงรีบเกิน
ต้องถาม ต้องถามว่ามึงลงไปทำเหี้ยอะไรก่อน
มันต้องที่ตีขาว
เฮ้ยปลาแฟร์ไปดูดิปลาแฟร์ไปดูดิ
ปาไปแล้วมันไม่เห็นเลยเลยคิด
มึงเต็มเลยมาช่วยกูหน่อยมาช่วยกูหน่อย
เออ คุยเกียเลย
โอ้มึงล่อมาตรงนี้ได้ป่ะเดี๋ยวปาระเบิดลงไปให้
จุดแฟร์ไงวะเพื่อน
ที่ขวาที่ขวา
แล้วไอ้อู๋อ่ะแล้วไอ้อู๋อ่ะ
ลงมาแล้ว
กูต้องการกำลังเสริม
โอ้ยเชี่ย
โอ้
โอ้
อย่างเลย
ยเชี่ยจะลงยังไ
วิ่งวิ่งวิ่ง
ข้างนอกใกล้
ง
วิ่งล่อ
มืดแล้วนะ
มาหน้าถ้ำวิ่งล่อมาหน้าถ้ำ
โอ้ไม่แป๊บนึง
อะไรนะโฟ
กูเจอ6ตัวอีอ้วนด้วยอีอ้วน
เออ
อ้วน
ว่าไอ้เชี่ยนี่
กู
เคน
ตายแล้วล่ะ
ตายกูตาย
ทำไงดีข้างนอกใกล้มืดแล้ว
โอ้ตายเหอะ
กูตาย
โอ้ตายเหอะ
เราขึ้นกันเถอะ
เราขึ้นกันเถอะไอ้เชี่ย
อามีกินชีวิตเพื่อนเราไปละ
เพื่อน
ฮะ
เดี๋ยวกูพักก่อนนะ
โอเค
โอเคโอเค
โอ้โห
นี่เขาเรียกว่าคน
มึงยังไม่ถึงบ้านเลยนะ
ภาคไหนเนี่ย
เออไอ้อู๋ยังไม่ได้
เออมึงไม่ไปบ้านเลยนะ
save บ้านเลยนะมึงไม่ save บ้านก่อนวะเวลาเข้ามาจะได้เข้าลงบ้าน
นั่นดิ
เออลืมเทป
ก็คือต้องไปตาย
แล้วไอ้อู๋มันไป save ไว้ล่าสุดตรงไหนวะเนี่ย
โอ้โหเต็นท์ตรงนู้นอะ
อ้าว แป๊บนึงกู save ไว้เต็นท์
ไอ้ถ้ำตรงนั้นอะถ้ำที่
แล้วทำไมกูเกิดเครื่องบินแล้วของกูหายหมดเลยวะ
ถ้าทำไปตายมันเกิดเครื่องบินไงล่ะ
ถ้ามึงตายมันจะเกิดเครื่องบิน
ถ้ามึงไอ้เหี้ยถ้ามึงตายมึงต้องเก็บของ
อ่ะ
เออไม่ต้องมาเก็บของก็ได้
เหี้ยมึงต้องมาเก็บของมึงกันในทำเหี้ยเนี่ย
แล้วมึงก็จะวนกลับไปเรื่อยๆนะโคตรเยอะเลยอะ
เอา คน ป่ากู
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อุ้ย
ไม่เป็นไรของ
ไม่เป็นไรกู
มึงยังไม่ได้ดาบนี่มึงยังไม่ได้ดาบอะไรเงี้ยเออ
ยังไม่มีคาตานะเออไอเคนมึงทิ้งกู
เออมึงยังไม่ได้ดาบมึงยังไม่ได้ดาบ
จำไว้ไอเคน
ไม่ก็เดี๋ยวรอบหน้า
มึงโดดไปคนแรกเลยโอ้ยสัตว์
รอบหน้าค่อยไปลงเอาดาบก็ได้มึงอะ
กูจะส่งไอ้เคนไปเคนวิ่งหนี
เออ
ไอ้เชี่ยเคนไม่ขึ้นแล้วคนแรกกูเห็นเคนมันปีน
กูจะส่งไอ้เคนไปเคนวิ่งหนีไปกลับบ้าน
เออ
เออกลับบ้านละ
มันไกลปะวะตรงเนี้ย
เดี๋ยวคิดเลิกแล้วให้นะกลับบ้านก่อนนะ
ไม่ไกลไม่ไกลไม่ไกลกลับบ้าน
โอเค
โอเค
ไปเจอตัว
กลับบ้านแล้วพอก่อนเกมเนี้ย